สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้นะครับ เราจะมาแนะนำการใช้งาน Azure Active Directory Domain Services นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า AADDS นะครับ ก่อนจะไปดูว่ามันสร้างยังไง มันใช้งานยังไง มาดูกันก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ มันคือ Domain Service ที่ manage โดย Microsoft นะครับ หน้าที่ของมันเนี่ย เอาไว้ตะโกน Kerberos กับ NTLM Protocol ออกไปใน Network นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่จัดการเรื่อง GPO นะครับ ให้เครื่อง VM เนี่ยสามารถเข้ามา join domain ได้นะครับ หลักๆก็คือมันทำหน้าที่เหมือน Domain Controller แต่แทนที่เราจะต้องติดตั้ง Domain Controller อยู่บน VM เนี่ย ทาง Microsoft ออกตัว Domain Service หรือ Domain Controller ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ออกมาในรูปแบบของ PaaS นะฮะ Platform as a Service พอเราทราบแล้วว่า AADDS คืออะไร เรามาดูวิธีการสร้างมันดูนะครับ ผม log on เข้ามาที่ Portal เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี Resource Group ชื่อ AADDS นะฮะขีด RG รอไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตัว AADDS มาใส่ไว้ในนี้นะครับ ผมคลิก Add นะครับ แล้วก็เลือก Identity นะครับ แล้วก็เลือก Azure ADDS ข้างล่าง Wizard จะ pop up ขึ้นมานะฮะ ให้เลือก subscription นะฮะ เลือกว่า resource group ที่จะเอาไปใส่นั้นคือตัวไหนก็คือเลือกอันที่เรามีเอาไว้ตะกี้นะฮะ ตัว DNS domain name มันจะดึงมาจาก Azure Active Directory นะฮะ ที่มีอยู่ให้อัตโนมัตินะครับ ผมเลือก Region เป็น Southeast Asia นะครับ SKU เป็น Standard ก็พอนะฮะ เดี๋ยวระหว่าง Standard แล้วก็ Enterprise และ Premium นั้นเนี่ย เราดูได้ในรายละเอียดการเปรียบเทียบใน document นะครับ เสร็จแล้วผมคลิก next นะครับ เลือกไปที่การสร้างตัว VNet อันใหม่นะครับ ถ้าไม่มี VNet อยู่แล้วเราสร้างอันใหม่ได้ แล้วก็ตัว wizard มันจะสร้างให้นะครับ ก็ตั้งชื่อ VNet เป็นแบบนี้นะครับ เลือก subnet นะครับ subnet มันก็จะ สร้างพร้อมกันมาให้ขอให้เป็น private IP นะครับ เสร็จแล้วผมคลิก next แล้วก็เลือกตัว contact นะครับ ไอ้ตัว contact ตัวนี้เอาไว้มันจะส่งพวก notification นะฮะว่า AD เราถูก sync ไหมนะฮะ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับว่า domain service หรือเปล่า ก็ส่ง contact มาจะได้ทราบว่าตัว service ของเรายังทำงานได้ดีอยู่ไหม หรือมีเหตุการณ์อะไรเปลี่ยนแปลงกับตัว service ของเรานะครับ เลือก synchronization นะฮะ scope ก็คือจะ sync ทุกอย่างที่อยู่บน Azure AD ลงมาที่นี่หรือเปล่า หรือเลือกแค่ scope บาง scope นะฮะ ตามเงื่อนไขนะฮะ ในที่นี้เราปล่อยเป็น default นะครับ เสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือ review create นะครับ ลองรีวิวให้ แน่ใจว่านี่คือข้อมูลถูกต้องนะฮะ มันกำลังจะสร้างแบบนี้ให้เรานะครับ ซึ่งมันจะใช้เวลาพักหนึ่ง พอ submit deployment ปุ๊บก็รอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะสร้างขึ้นมาให้ พอ deployment สร้างเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะบอก status ว่า your deployment is complete นะครับ เราไปดูกันว่ามันสร้างอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ในตัวของ AADDS เนี่ยนะครับ พอ deployment complete เสร็จแล้วเนี่ย เราอาจจะต้องรออีกพักหนึ่งนะฮะ เพื่อให้หลังบ้านมาทำการ synchronization ให้มันเสร็จนะครับ อาจจะรอ 10 นาทีถึงครึ่งชั่วโมง ปกติผมรอเฉลี่ยประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันใหม่ว่าเป็นยังไงบ้าง พอการ deployment มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอเป็นแบบนี้นะฮะ status เป็น running นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานมันจริงๆ เราต้องมากำหนด DNS ก่อนนะครับ ตาม required configuration step อยู่ตรงนี้นะครับ คือเราลองมานั่งคลิก configuration กันนะฮะ เสร็จแล้วถามว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันทำอะไรนะครับ สิ่งที่เราจะสังเกตได้เราเห็นไหมฮะว่ามันตัว AADDS ตัวนี้จะมีเบอร์ IP address ของ DNS มาให้นะครับ ก็คือ 10.1.0.5 หรือจุด4อันนี้ก็แล้วแต่ configuration ของแต่ละคนนะครับ สิ่งที่เราจะมา double check ว่าเอ๊ะมันทำอะไรหลังจากที่เรากดปุ่ม config ตรงนี้ไปแล้วเนี่ย ให้เราลองกลับมาดูที่ตัว resource ของเรานะครับ มาดูที่ virtual network ที่ตัว AADDS นั้นอยู่นะครับ มาดูที่ DNS เราจะสังเกตว่าตัว DNS ของ VNet ตัวนี้ถูกเซตไปเป็นเบอร์ที่มันให้มากับตัว AADDS ที่เราเพิ่งสร้างเสร็จมานะครับ พอถึงจุดนี้เนี่ยนะครับ ตัว Domain Service นะครับ AADDS ของเราก็พร้อมที่จะใช้งาน แล้วก็พร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปแล้วครับ